ยุคใหม่ของเปปไทด์สำหรับแบรนด์ที่ฉลาดเลือก เริ่มต้นแล้ววันนี้ ทำเครื่องสำอางทีไรก็เจอคำถามนี้ตลอด มันเห็นผลจริงหรือเปล่า และที่ test ในแลบน่ะ พอคนใช้จริง ผลมันจะเหมือนกันไหม และคำถามสำคัญเลย ของเราจะต่างจากเจ้าอื่นในตลาดได้ยังไง วันนี้ทุกคำถามมีคำตอบ Chem Sources กับ Winkey Biotech มีผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริง นี่คือ 5 ฮีโร่เปปไทด์ยุคใหม่ที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อแลบแต่เพื่อตลาดจริง ตัวแรก WKPep Caffeitide S สกัดจากกาแฟ ช่วยลดรอยคล้ำใต้ตาโดยเฉพาะ แค่ 2 อาทิตย์นะ ผิวสว่างขึ้นเห็นเห็น 12%จากการทดสอบในคนจริง อยากปากอิ่มฟูแบบธรรมชาติ ต้อง WKPep Lip Thickening เลย ที่สำคัญคือ ไม่ร้อน ไม่แสบ ไม่ระคายเคือง คนแพ้ง่ายใช้ได้สบายมาก ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจจาก GHK Peptide เกรดการแพทย์เลยนะสำหรับฟื้นฟูผิวลึกๆ Winkey ทำให้มันเสถียรและใช้ง่าย เหมาะกับครีมซ่อมผิวหรือดูแลหลังเลเซอร์ อยากยกกระชับรอบดวงตา แต่ไม่อยากเจ็บตัว WKPep Eye Lift คือคำตอบ ผลลัพธ์เนี่ยคือเห็นในกระจกไม่ใช่แค่ในกราฟนะ แค่ 14 วันก็รู้สึกได้แล้ว มาถึงตลาดผมร่วงกันบ้าง WKPep Hair Plus คือ solution ที่แบรนด์ตามหา มีข้อมูลชัดเจนว่าช่วยลดผมร่วง กระตุ้นผมใหม่ให้แข็งแรงตั้งแต่ราก โอเค ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่ส่วนผสมนะ แต่มันคือความได้เปรียบทางการตลาดล้วนๆ เหมือนเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จเลย แค่เลือกเปปไทด์ใช้สูตรสำเร็จ แล้วสร้าง story Winkey ไม่ได้ให้แค่สารออกฤทธิ์แต่ให้ story ที่พร้อมขายให้ความมั่นใจกับแบรนด์ นี่คือโอกาสที่จะได้นำตลาด ได้สัมผัสเทคโนโลยีเปปไทด์แห่งอนาคตก่อนใคร อยากเห็นของจริง มาเจอกันได้เลยที่บูธ Z70 ในงาน InCosmetics Asia 2025 พร้อมสร้าง product ที่คนจะรักและบอกต่อกันหรือยัง คำตอบรออยู่ที่บูธแล้ว